มาร่วมทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันเกิดแม่นก ครบสามสิบเก้าขวบนะฮะ ทุ่งมา อ้าวเด็กๆอ่า <laughs> พระมาแล
ให้คุณยาย้ใส่ก่อนก็ได้
ว อ่ะถ่ายด้วยกันนะ
ขวานตรงนี้ขวานตรงนี้ เออ
ระวังรถลง รถมาป่ะ
นะครับ
ระวังแค่
จับด้วยกัน พี่ทุ่ง เป็น
จับกับน้องก็ได้พี่
นางขวัญมา นางขวัญมาครับ
ขวัญเมืองมาลูก
<laughs>
พระยังอยู่ให้พระยังอยู่ให้เลย
อ่าลูกแก้วใส่เลยครับ
อ่ะเด็กๆใส่ก่อนเด็กๆใส่ก่อน
อ่ะน้องๆใส่กันก็ได้
อ่ามาลูกอืม
ไหว้ครับสวยๆครับวันนี้วัน
เอามือเข้าไปเลยมือ
วันคล้ายวันเกิดแม่นกครบสามสิบเก้าปีคร
อ่า โอ้สามัสิบเก้าแล้วอืม
บ สามสิบเก้าแล้วครับปีนี้อายุมากที่สุดเลยครับตั้งแต่เกิดมา
โอ้ใช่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 
เกิดมาปีนี้มากที่สุดเลย
แม่
อ่ะ พี่เครื่องถอยหลังเบี่ยงนิดหน่อยอย่าบัง
<laughs>
ต่อไปก็ไม่มีสามสิบแปดอีกแล้วนะ
เขา
ไม่มีแล้วครับ <laughs> เตรียมรับพรนะครับทุกคน
เดี๋ยวยังไม่รับพรอาจารย์ป้ายังไม่ใส่
อ๋อ
<laughs> อีกสองป้าอีกสองป้า
เตรียมท้องเฉยๆ
เป็นไงบ้างอายุครบสามสิบเก้า
อืม ยุงกัดแล้วครับ
อ่ะตั้งใจนะ
จะรับพรนะครับ
อายุโทพระโททีโลวันโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสวาโหติยัตถายตุปปัจจติติภวตุสาพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ
สาธุสาธุสาธุ อ้าว พี่ทุ่ง ให้พรคุณแม่หน่อย
วันเกิดแม่มีความสุขมาก
<laughs> อ้าวพี่ทุ่งอ้าวพี่แก้ว
ๆเงินเยอะๆด้วย
โอ้อ่า <laughs> ชื่นใจอ้าว
รักแม่
อ้าว นางแก้ว
ลงรถเลย
อ้าวอวยพรคุณแม่บ้างเมื่อกี้พี่ทุ่งอวยพรคุณแม่แล้ว
ลงรถก่อน
อวยพรมาไงดีอ่ะอ้าวขอให้ขอให้คุณแม่
สวัสดี
ขอให้คุณแม่เป็นที่รักของลูกแก้วตลอดไป อะไรนะอะไรนะ
ค่ะ ขอ
ขอให้คุณแม่เป็นไงนะ
ผอม ผอมๆนะคะ
ขอให้คุณแม่ผอมๆนะครับ
อุ้ย
เออ
ผอมๆนะครับ
ปังปังแข็งแรงปังปังเอามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ
สาธุขอบคุณค่ะ
เด็กๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะแก้วครับ
ลืมปิดกล้องเปล่า ปิดกล้อง
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะ
แก้ววางไว้ก่อนแก้ววางไว้ก่อน
อ้าวแม่นก
อ่าหนุ่มดูลูกชายด้วยเฮ้ยแข็งเว้ย
ยังไงมุมได้ไหมครับ มุมได้ไหม อ่ะ เชิญครับ นี่ นี่พี่ทุ่งแม่นก
ทะเลหนา คืออะไร
คืออะไร อ๋อถ่ายรูป อ๋อแต่ได้กอดลูก
อ่ะ นั่นนะ จับมือไว้ เอ้ มองกล้องครับนิ่งๆครับยิ้ม นับด้วยครับ <laughs> หงายเงิบหงายเงิบ Happy birthday to คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เย็นนี้ยังไงพี่ทุ่งอยากกินอะไรครับ เดี๋ยวแม่จะเลี้ยง Happy birthday นะครับคนอายุสามสิบเก้า
ขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ
<laughs> อนุโมทนาสาธุกับแม่นกด้วยนะครับ ทำบุญวันคล้ายวันเกิด
เช่นกันนะคะ
ครับผมครับผม